บูมิกันนะเทอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวของเขานั้นระเบิดสามคูณสามรอบตัว แล้วก็จะปล่อยสะเก็ดระเบิดไว้เมื่อ
อ่า
ระเบิดเสร็จ
โอ้
ซึ่งสะเก็ดระเบิดนั้นสร้าง damage ที่แรงประมาณหนึ่ง
มูฮ่าฮ่า
หมดเปลือกแล้วแค่นี้แหละ ตัวของเขามีราคาร้อยสิบซันมินอะไรไม่รู้ช่าง ซึ่งวิธีหาเขาเราต้อง unlock โดยการหา seed packet จาก piñata หรืออะไรทั่วๆไปให้ได้ สองร้อย seed packet ถึงเราจะได้มันมา หมอผีเถื่อน หรือ Witch Hazel อ่านผิดขออภัย ตัวของเขาจะสาปแช่งซอมบี้ให้กลายเป็นเห็ด ซึ่งเห็ดตัวนั้นน่ารักมากไม่รู้ชื่ออะไรเลยโคตรน่ารักเลย ซึ่งตัวที่เขาสาปแช่งมีทั้งไอ้เต้าฟูมชรูม และโทสโต โว้วใครบอกผมอวยไม่มี ไม่มี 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 ซึ่งเวลหนึ่งถึงเจ็ดน่าจะเป็นไอ้เต้า ซึ่งเวลเจ็ดถึงสิบน่าจะเป็นฟูมชรูม และเมื่อให้ plant food เขาก็จะเสกเป็นโทสโต
วิสาบแช่งเป็นไง
ซึ่งการสาปแช่งเขามีดังนี้
ดูไม่ทันใช่ไหมล่ะ
เฮ็ดน้อย ตัวของเขามีราคา สองร้อย ซันธาตุ magic ครับ ซึ่งตัวของเขาสามารถหาได้ใน Shopee และ Lazada ซึ่งกูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมมันถึงไม่มีในนี้ เยี่ยมไปเลย ใครที่ไม่พอใจในการนำเสนอของผมนะครับ ผมอยากจะบอกว่า นี่เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาด้วยตัวเองในตลอดที่ผมเล่น Plants vs Zombies ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้เอาข้อมูลอย่างอื่นเอาง่ายๆประสบการณ์ส่วนตัวนั่นเอง